หลายคนชอบพูดว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ฟังดูดี ฟังดูเท่ แต่เอาเข้าจริง มันแม่งไม่จริงหรอก ตื่นมาตอนเช้า กูถามหน่อย คุณเยี่ยวฟรีไหม น้ำที่ใช้มันฟรีเหรอ แปรงฟัน อาบน้ำ เปิดไฟ เปิดพัดลม เปิดแอร์ ไม่มีค่าไฟค่าน้ำเลยหรือไง เกิดมีค่าคลอด ตายยังต้องมีค่างานศพ แม้แต่พระในวัดยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วจะบอกว่าเงินไม่สำคัญได้ยังไง ใช่ เงินซื้อความรักไม่ได้ แต่ลองไม่มีเงินสิ ความรักมันจะอยู่กับคุณได้ถึงเมื่อไหร่ ป่วยหนัก ต้องกินยาวันละพัน ถ้าไม่มีเงินคุณไม่รอด แต่ถ้ามีเงินคุณซื้อเวลาให้ตัวเองต่อชีวิตได้ นี่คือข้อเท็จจริงที่โคตรแรง โลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคำสวยหรู มันขับเคลื่อนด้วยเงินล้วนๆ สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริง จากคนอ่าน TIK Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ผมชอบคอมเมนต์นี้นะ เลยอยากหยิบมาขยายความ เงินไม่ใช่คำตอบเดียวในชีวิต ไม่ผิดครับ แต่ก็ไม่ถูก100%อย่างที่ผมตอบไป ตื่นยันเข้านอน เกิดยันตาย ใช้เงินทั้งนั้น เกิดมาไม่เสียค่าคลอด ไม่เสียค่ารถ ไม่เสียค่านม ค่าผ้าอ้อมเลยเหรอ เรียนต่อให้เรียนฟรี คุณไม่ให้เงินลูกไปโรงเรียน ไม่ซื้อดินสอยางลบให้ลูกเหรอ ป่วย ยิ่งต้องใช้เงิน ยิ่งต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตาย มีกี่วัดกันเผาให้ฟรี นอกนั้นใส่ซองพระก็200ขั้นต่ำ ตื่นมาตอนเช้า เยี่ยว แปรงฟัน อาบน้ำ ไม่เสียค่าน้ำเหรอครับ วันหยุดนอนอยู่บ้าน ไม่เปิดไฟ เปิดพัดลม เปิดทีวี หรือแอร์เลยเหรอ ในบ้านไม่มีตู้เย็นเหรอครับ นอนไม่เปิดพัดลม ไม่เปิดแอร์ใช่ไหมครับ ผมถึงบอกในว่า ตื่นยันเข้านอน เกิดยันตาย ใช้เงินทั้งนั้น พระอยู่วัด ชาวบ้านเอาอาหารมาถวายฟรีๆ ฉันที่ฟรี วัดยังมีค่าน้ำค่าไฟเลยครับ ดังนั้นที่บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ผมว่าไม่ถูกต้อง คุณเข้าใจความเป็นจริงผิดไป ไอ้ที่เราทุกคนแต่งตัวตื่นแต่เช้า ขับรถออกไปทำงานทุกวันทุกวัน เพื่อเงินไม่ใช่หรือครับ หรือทุกวันนี้ไปทำงานฟรี ผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรคุณนะ คุณก็มาคอมเมนต์สุภาพดี ผมแค่อยากอธิบายและให้อีกมุมมองเท่านั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เป็นประจำเดือนก็ต้องซื้อผ้าอนามัยแล้ว เงินซื้อความรักไม่ได้ ซื้อความจริงใจ ซื่อสัตย์ไม่ได้ เงินซื้อเมื่อวานไม่ได้ อันนี้ต่างหากถึงจะถูก ถึงเงินซื้อความรักไม่ได้ แต่เงินใช้ดูแลคนรักได้ ลองไม่มีเงินมีกี่คนอยู่กับเรา ลองบ้านไหนมีปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาอื่นๆก็ตามมา ยาบางตัว เม็ดละ 1,000 ต้องกินทุกวัน ถ้าไม่มีเงิน ก็ไม่รอด แต่ถ้ามีต่อเวลาได้ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยเงินครับ นี่ต่างหากข้อเท็จจริง ติ๊กสิริทัศน์ สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อ 22 มิถุนายน เวลา 13:42 น.
ชีวิตจริงที่ขับเคลื่อนด้วยเงิน คนที่ยังเชื่อว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ฟังให้ดี นี่ไม่ใช่คำสวยหรูที่โลกออนไลน์ชอบโพสต์เอาเท่ แต่มันคือความเข้าใจผิดที่กำลังทำให้คุณติดหล่มอยู่กับชีวิตแบบเดิมๆ ตื่นเช้ามา คุณคิดว่าตัวเองไม่ได้ใช้เงินหรอ น้ำที่คุณเปิด ก๊อกที่คุณหมุน สายไฟที่จ่ายเข้าบ้านทุกเส้น มันมีราคาทั้งนั้น คุณหายใจอยู่ใต้พัดลม ใต้แอร์ คุณยังคิดว่าตัวเองไม่ต้องจ่ายอะไรเลยหรือไง เกิด คุณไม่เลือกได้หรอกว่าจะใช้เงินหรือไม่ ค่าคลอด ค่ารถพยาบาล ค่าหมอ ค่าพยาบาล ตั้งแต่ลืมตาออกมาจากท้องแม่ โลกก็เริ่มยัดบิลใส่มือพ่อแม่คุณแล้ว โตขึ้น เรียนหนังสือ ต่อให้คุณบอกว่า โรงเรียนฟรี แต่ฟรีแค่ค่าเทอม มันไม่ได้ฟรีทุกอย่าง สมุดดินสอ ยางลบ ชุดนักเรียน รองเท้านักเรียน ค่าเดินทาง ไม่มีบ้านไหนเลี้ยงลูกโดยไม่ต้องควักกระเป๋า ถ้าไม่มีเงิน คุณจะเอาอะไรไปส่งลูกไปเรียน โตเป็นผู้ใหญ่ ป่วยทีนึง หมดไปเป็นหมื่น ป่วยหนัก บางโรค หมดยาเป็นหมื่นต่อสัปดาห์ ถ้าไม่มีเงิน คุณไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะรักษาแบบไหน คุณเลือกได้แค่ตายช้าหรือตายเร็ว นี่แหละคือความจริงโคตรๆตาย อย่ามาโลกสวยว่า ตายแล้วทุกอย่างจบ งานศพไม่เคยมีใครเผาฟรี มีแต่ค่าโลง ค่าผ้า ค่าน้ำไฟวัด แม้แต่พระที่กินข้าวฟรีทุกวัน ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหมือนกัน แล้วคุณล่ะ ยังจะกล้าพูดอีกไหมว่า เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ คุณต้องยอมรับก่อนว่า ทุกลมหายใจที่คุณมีอยู่ มันผูกติดกับเงินหมด จะอยู่ จะกิน จะนอน จะตื่น จะหายใจ จะรอดหรือจะดับ มันไม่ได้ขึ้นกับโชคชะตา มันไม่ได้ขึ้นกับความฝันสวยหรู มันขึ้นกับเงินทั้งนั้น และนี่คือจุดที่โหดร้ายของชีวิต เพราะคนส่วนใหญ่ยังกล้าหลอกตัวเองว่า เงินไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง เลยใช้ชีวิตแบบครึ่งๆกลางๆ ไม่เต็มที่กับการหา ไม่เต็มใจสร้าง ไม่จริงจังกับการเก็บ สุดท้ายก็วนเวียนอยู่กับความจน ความขาด และก็โทษฟ้า โทษโชคชะตา ว่าเกิดมาไม่ดี ตื่นได้แล้ว ชีวิตคุณไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความฝัน ชีวิตคุณขับเคลื่อนด้วยเงิน ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ มันก็โคตรจริงอยู่ดี
เมื่อไม่มีเงิน ความจริง แม่งโคตรโหด ลองนึกภาพให้ชัดๆ วันหนึ่งคุณหกล้ม กระดูกหัก ต้องเข้าโรงพยาบาล ถ้าคุณมีเงิน คุณได้ห้องพิเศษ แอร์เย็นๆ หมอเก่งๆ มาดูแล แต่ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณได้นอนรวมกับคนอีก 10 20 เสียงไอ เสียงร้อง เสียงครางดังทั้งคืน คุณยังจะบอกอีกไหมว่าเงินไม่สำคัญ ป่วยบางโรค มียาเม็ดละพัน ต้องกินทุกวัน เดือนหนึ่ง30,000 2 เดือน60,000ถามจริง ถ้าไม่มีเงิน คุณจะอยู่ยังไง ความรักช่วยคุณได้ไหม ความหวังสวยๆมันช่วยไหม ไม่ มันช่วยไม่ได้หาอะไรเลย แล้วความสัมพันธ์ล่ะ คู่รักหลายคู่ เลิกกันเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะหมดเงิน บ้านไหนที่เริ่มมีปัญหาการเงิน ปัญหาอื่นมันจะตามมาเหมือนฝูงหมาเห่า ทะเลาะกันเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องหนี้ เรื่องอนาคต ความรักที่เคยพูดว่าอยู่ด้วยใจ เพราะไม่มีเงิน ใจมันก็หดเล็กลงทุกวัน นี่แหละคือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพูด และอย่ามาโลกสวยว่า เงินซื้อความรักไม่ได้ ใช่ มันซื้อไม่ได้หรอก แต่มันเลี้ยงดูความรักได้ คุณอยากรู้ไหมว่าใครจะอยู่ข้างคุณจริง ๆ ไม่ใช่ตอนที่คุณมี แต่คือตอนที่คุณไม่มีเงิน คุณถึงจะเห็นหน้าที่ที่แท้จริงของคนรอบข้าง แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่มีเงินเลย คนที่เคยรักคุณมาก ก็พร้อมจะถอยเหมือนกัน ความจริงโคตรๆคือแบบนี้ เงินคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ทุกอย่างไปต่อได้ แม้แต่ศรัทธาในศาสนา วัดยังต้องใช้เงิน แม้แต่ความตาย คุณยังต้องจ่ายค่าโลง แล้วชีวิตคนธรรมดาแบบคุณกับผม จะหนีพ้นได้ยังไง เลิกหลอกตัวเองได้แล้วว่าเงินไม่สำคัญ มันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างก็จริง แต่มันคือรากฐานของทุกอย่างในชีวิต ไม่มีมัน คุณไม่รอด นี่ไม่ใช่คำพูดเท่ๆ แต่มันคือความจริงที่เจ็บโคตร
เลิกโลกสวยก่อนชีวิตพัง คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่แม่งไปไม่ถึงไหน เพราะเขาหลอกตัวเอง เขาพูดให้ดูดีว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต และเอาคำพูดโลกสวยนี่แหละ มาปลอบใจเวลาที่ตัวเองจน ผลคือแม่งก็จนต่อไป จนวนไปแบบเดิม ผมถามตรงๆเถอะ ทุกเช้าที่คุณตื่น คุณลุกขึ้นไปทำงานเพราะอะไร เพราะอยากช่วยโลก เพราะอยากสร้างสังคมที่ดีขึ้น เพราะอยากพิสูจน์คุณค่าในตัวเอง อย่าหลอกกันเลย คุณทำงานเพราะเงิน คุณยอมทนรถติด ยอมทนเจ้านายด่า ยอมอดหลับอดนอน ยอมเหงื่อแตกตัวเหม็น เพราะคุณอยากได้เงินมาเลี้ยงปาก เลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัว แล้วสุดท้ายยังจะกล้าพูดอีกไหม ว่าเงินไม่สำคัญ คนจนส่วนใหญ่ติดกับดักคำพูดหวานๆ เงินไม่ใช่คำตอบของชีวิต ฟังแล้วมันดูเป็นปรัชญา แต่จริงๆ คือคำแก้ตัว มันคือข้ออ้างของคนที่แม่งไม่อยากดิ้น ไม่อยากสู้ ไม่อยากยอมรับความจริงว่าชีวิตทุกวันมันใช้เงินโคตรๆคิดง่ายๆเลย ถ้าคุณไม่มีเงิน จะมีใครมาช่วยคุณจริง ๆ กี่คน เพื่อนที่เคยหัวเราะกับคุณจะยังอยู่ไหม แฟนที่เคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้ง จะยังแน่ใจไหม ญาติพี่น้องที่เคยบอกว่าจะดูแลกัน พอคุณไม่มีเงิน เขาก็หายไปทีละคน เหลือแค่คุณกับความจริงโหดๆที่คุณหนีไม่ได้ และที่โคตรเจ็บคือ เวลาคุณไม่มีเงิน คุณไม่มีสิทธิ์เลือก คุณเลือกไม่ได้ว่าจะอยากอยู่ตรงไหน คุณเลือกไม่ได้ว่าจะอยากกินอะไร คุณเลือกไม่ได้แม้กระทั่งจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ ทุกสิทธิ์แม่งหายไปหมด เพราะคุณไม่มีเงินซื้อ เพราะงั้นเลิกโลกสวยได้แล้ว เลิกเอาคำพูดสวยหรูมาหลอกตัวเอง ชีวิตจริงมันไม่ใช่นิทาน มันคือสมรภูมิที่แม่งโหดสัตว์ และถ้าคุณไม่มีเงิน คุณก็ไม่มีอาวุธ ไม่มีเกราะ มีแต่ร่างกายเปล่าๆที่พร้อมโดนกระทืบทุกเมื่อ ตาสว่างได้แล้ว คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่หายใจไปวันๆ คุณเกิดมาเพื่อหาทางอยู่รอด และเงินนี่แหละ คือสิ่งแรกที่คุณต้องมีก่อนคิดเรื่องอื่น
เงินไม่ใช่ปีศาจแต่คืออาวุธ ตอนนี้คุณคงเริ่มตาสว่างแล้วว่า เงินมันคือของจริง ไม่ใช่แค่กระดาษสีๆมันคืออาวุธที่ทำให้คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง ไม่มีเงิน เท่ากับไม่มีสิทธิ์เลือก มีเงิน คุณเลือกได้ว่าจะอยู่ กิน ใช้ชีวิตยังไง เพราะงั้นอย่ามองเงินเป็นปีศาจอย่ามองว่ามันคือสิ่งสกปรกที่ต้องหลีกเลี่ยง คุณต้องมองเงินให้ถูก เงินคืออาวุธ เงินคือโล่ เงินคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิต ชีวิตจริงไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่โลกสวย ชีวิตจริงให้รางวัลกับคนที่เข้าใจเกม และเล่นเกมให้เป็น และเกมนี้แม่งชื่อว่าเงิน คุณไม่ต้องรักเงิน แต่คุณต้องรู้จักใช้เงิน คุณไม่ต้องก้มกราบเงิน แต่คุณต้องสั่งเงินให้ทำงานแทนคุณ แล้วจะเริ่มยังไง เริ่มจากเลิกบอกตัวเองว่าเงินไม่สำคัญ เพราะถ้าคุณยังคิดแบบนั้น คุณก็ไม่เคยจริงจังกับการหา คุณก็ยังใช้ชีวิตครึ่งครึ่งๆกลางๆ ได้เงินมาก็ใช้หมด ได้เงินมาก็ผลาญกับของไร้สาระ สุดท้ายก็กลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์เหมือนเดิม คุณต้องยอมรับก่อนว่า เงินคือฐานรากของชีวิต แล้วค่อยสร้างมันให้แข็งแรง เมื่อฐานรากมั่นคง คุณจะสร้างอะไรก็ง่าย อยากสร้างครอบครัว คุณมีทุน อยากสร้างธุรกิจ คุณมีเงินหมุน อยากมีสุขภาพ คุณมีเงินรักษา อยากมีความสุข คุณมีเงินซื้อเวลา ไม่มีเงิน คุณไม่มีสิทธิ์เริ่มต้นอะไรทั้งนั้น นี่คือทางออกแรกที่คุณต้องจำใส่หัว เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ไม่มีมัน ทุกอย่างแม่งไม่เริ่ม
ใช้เงินให้มันทำงานแทน ไม่ใช่แค่ไหลออก ตอนนี้คุณตาสว่างแล้วว่า เงินแม่งสำคัญขนาดไหน คุณก็รู้แล้วว่า ถ้าไม่มีเงิน ชีวิตคุณไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย แต่แค่รู้ยังไม่พอ คุณต้องเปลี่ยนการจัดการเงินแม่งด้วยจำไว้ การมีเงินเยอะไม่ได้แปลว่าคุณจะรอด ถ้าคุณหาได้แต่ใช้แม่งหมด วันหนึ่งคุณก็พัง ความต่างของคนจนกับคนรวยอยู่ตรงนี้ คนจนใช้เงินเพื่อความสุขชั่วคราว คนรวยใช้เงินเพื่อสร้างโอกาสในอนาคต คุณต้องเริ่มแบ่งกองทัพเงินของคุณให้ถูก 1. กองรบแรกก็คือเงินเลี้ยงชีพ ใช้จ่ายของจำเป็น กินอยู่ไปทำงานรักษาชีวิตประจำวัน กองรบ 2 คือเงินป้องกัน เก็บไว้เป็นกันชน เวลามีเหตุฉุกเฉิน ป่วยรถเสียตกงานจะได้ไม่ล้มทันที กองรบ 3 คือเงินบก เงินที่เอาไปลงทุน ซื้อโอกาส ซื้อความรู้ ซื้อสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ แค่คุณเริ่มแบ่งแบบนี้ ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ได้เงินมาก็เทใส่รูเดียว หมดไปกับของฟุ่มเฟือย แล้วสุดท้ายก็เหลือแต่เศษเงินปลายเดือน ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าคุณยังเอาเงินไปซื้อแต่อะไรที่เสื่อมค่า ของหรู ของอวด ของที่หมดราคาทันทีที่แกะกล่อง คุณก็แค่ทำงานแลกเหงื่อเพื่อเลี้ยงหน้าตา ไม่ได้เลี้ยงอนาคต คุณยังเป็นทาสเงินอยู่ดี แต่ถ้าคุณกล้าเอาเงินไปซื้อสิ่งที่ต่อยอดได้ คุณกำลังสร้างทหารใหม่เข้ากองทัพ วันนี้คุณมี 10 บาท แต่คุณเอาไปปั้นให้มันกลายเป็นร้อย ร้อยก็กลายเป็นพัน พันก็กลายเป็นหมื่น และหมื่นนี่แหละที่จะซื้อเวลา ซื้ออิสระ ซื้อชีวิตที่คุณอยากมี อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัว เริ่มจากน้อยก็ได้ เดือนละ1,000 500 มันไม่เกี่ยวว่าคุณเริ่มมากหรือน้อย แต่มันเกี่ยวว่าคุณเริ่มหรือยัง เพราะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ 10 ปีต่อไปคุณก็อยู่ที่เดิม ยังทำงานแลกเงินวันต่อวัน ยังอยู่ในกรงเหมือนหนูแฮมสเตอร์วิ่งล้อ
แต่ถ้าคุณเริ่มวันนี้ อีก 10 ปีคุณอาจไม่ต้องทำงานหนักเท่าเดิม เพราะคุณมีทหารเงินทำงานแทน คุณมีเงินที่เดินออกไปต่อสู้ สร้างกำไรกลับมาให้คุณ นี่แหละคือความจริงโคตรๆเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ไม่มีมันทุกอย่างแม่งไม่เริ่ม และถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างในชีวิตเริ่มจริง คุณต้องเริ่มเป็นทาสเงิน แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นนายมัน
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าเนื้อหาโดนใจหรือกระแทกใจคุณแม้แต่นิดเดียว กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ใครสักคนที่ต้องได้ยินสิ่งนี้ และถ้าคุณอยากฟังอีก เจอกันได้ใหม่ในตอนหน้า เพราะโลกมันแรง คนมันจริง และเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง แรงแต่จริงจากคนอ่าน TIK Inspiration